คำถามถัดไปค่ะ เออมีปัญหาความสัมพันธ์กับแม่หลายสิบปีที่ผ่านมา แม่ฝังใจเรื่องแย่ๆของคนอื่น และชอบพูดเรื่องแย่ๆของคนอื่นให้ฟัง เคยร้องไห้ ขอร้องให้หยุดไม่อยากฟังเรื่องลบๆที่แม่บังคับให้ต้องฟัง แม่ระบายเรื่องที่ไม่ใช่ทั้งของแม่และของลูก แม่ก็บอกว่าต้องฟังให้ได้ทุกเรื่อง เพราะแม่ไม่มีใคร แม่ทำร้ายจิตใจบังคับใจหนูมากจนเป็นโรคระแวง หนูกลัวแม่มากจนเป็นความเครียด ถึงกับใช้ความรุนแรงโต้กลับเช่นตะคอกและผลัก เพื่อให้แม่หยุดพูดเรื่องแย่ๆของคนอื่น ปรึกษานักจิตวิทยาแล้วให้ออกไปจากบ้านไปอยู่ที่อื่น หนูไม่มีเงินพอที่จะไปซื้อบ้านใหม่ตอนนี้ ชีวิตส่วนตัวของหนู ดีราบเรียบแต่แม่คอยกระตุ้นด้วยการพูดเรื่องแย่ๆ เรื่องลับของคนอื่นให้มีแต่ความเครียดเครียดเครียด เพื่อความสบายใจของตัวแม่เอง ที่อ้างแต่ว่าไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว แต่แม่รู้ตัวตลอด เราควรวางใจอย่างไรตอนนี้ รู้สึกซึมเศร้าและเป็นโรคปวดหัว หน้าเบี้ยว นะคะ เออ เนี่ยค่ะ คืออันนี้เนี่ย ถ้าเผื่อเราทำใจได้ว่าคุณแม่ก็เป็นแม่ ถึงแม้ว่าเราจะต้องกตัญญูต่อแม่ เราจะต้องอยู่ดูแลแม่ แม่จะคุยจะอะไรเราก็ต้องฟังเนี่ย แต่เราก็ต้องมีภูมิคุ้มกันที่ว่าถ้าสิ่งที่แม่พูดนะ เป็นสิ่งที่ไม่มีคุณมีประโยชน์กับเราเลย เราก็ต้องอย่าให้มันเข้ามาอยู่ในใจเรา เพราะใจของเราเนี่ยมันเป็นที่ส่วนตัวของเรา ที่ถ้าเผื่อเราเอาเม็ดพันธุ์ที่ไม่ดี เพราะสิ่งที่เราฟังจากแม่เนี่ยค่ะ มันเป็นวจีกรรม มันก็เหมือนแม่เนี่ย คาบ เออ ท่านเป็นนกหรืออะไร บินผ่านที่ของเรามา แล้วก็คาบเม็ดผลไม้ที่พอกินเนื้อเสร็จ ก็เอาเม็ดทิ้งลงมา ตกลงไอ้ ไอ้ ไอ้ที่แม่พูดเรื่องที่มันทำให้จิตใจของหนูเนี่ยเกิดความเครียดแล้วก็กลัวแล้วก็ระแวงเนี่ย มันก็เลยทำให้หนูแย่ไปหมดเลย เพราะฉะนั้นหนูจะต้องทำให้ที่ของเราเนี่ย เออ เราจะต้องมีอะไรที่จะต้องคลุมมันเอาไว้ ให้สิ่งที่แม่เอา เอา เอา เอาเม็ดไม่ดีไม่ดีถุยลงมา มันจะมางอกในใจเรา แล้วก็ทำให้เราเกิดเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็เป็นโรคปวดหัวจนกระทั่งหน้าเบี้ยว อันนี้ก็อาจจะไอ้ ไอ้ ไอ้ที่เราก็อาจจะทำอะไรจนกระทั่งไอ้ ไขสันหลังของเราเนี่ยมันบิดเบี้ยวไปจนกระทั่งเส้นประสาทที่มาที่หน้าของเราเนี่ยมันถูกเบียดถูกกดมันถึงเกิดอาการอย่างนี้ได้นะคะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยเราก็อาจจะพิการทุพพลภาพไปเลยและชีวิตเราก็ยิ่งแย่ใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเราเราเราต้อง คือคือ การที่เราไม่สามารถที่จะทิ้งแม่ออกไปอยู่ตามลำพังอย่างที่นักจิตวิทยาแนะนำเนี่ยมันก็ดีอย่างค่ะเพราะหน้าที่ของลูกเนี่ยเราก็จะต้องอุปถาก พ่อแม่เราในยามที่เขา แก่ตัวลงแล้วเขา ช่วยตัวเองไม่ได้อย่างแต่ก่อนนะคะเหมือนอย่างตอนแรกเนี่ยเขาก็ดูแลเราจนกระทั่งเราเติบใหญ่ขึ้นมาตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องดูแลตอบแทนเขาเนี่ย แต่ว่า หนูต้องมีภูมิคุ้มกันที่ จะทำยังไงให้ใจของหนูเนี่ยเหมือนอย่างกับว่าหนูมีอะไรที่จะคลุมใจของหนูให้เขาพูดอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็ได้แต่ แตะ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 อยู่ที่ผิวใจหนูแต่มันจะซึมเข้าไปในใจหนูแล้วก็ทำให้หนูเกิดความเครียดความระแวงความกลัวไม่ได้ เราเราไม่ยอมให้สิ่งที่เป็นอันตรายต่อจิตใจเราเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวเราเหมือนมันเป็นยาพิษหรือมันเป็นยาที่ไม่มีคุณไม่มีประโยชน์กับเราถ้าซึมเข้าไปบ่อยๆบ่อยๆอีกหน่อยเราก็จะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอีกหน่อยเราก็จะพิการอีกหน่อยเราก็จะ ดีไม่ดีเราก็จะถึงตายได้และตายไปในสภาพอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่มีสติรักษาให้ใจเราสงบให้เบาสบายได้มันก็จะไป สิ่งที่ไม่ดีที่เรียกว่าทุกขติภูมินะคะแต่ว่าแต่ว่าหนูจะไปคิดบอกว่าเราเครียดเราเครียดเราเครียดเราต้องจากแม่ไป จากแม่ไปบางทีหนูก็จะห่วงว่าตายจริงแล้วแม่จะอยู่ยังไงหรือว่าอะไรต่ออะไรเพราะใจเราเนี่ยตอนนี้เราคิดแต่เพียงว่าโอ้ยฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วฉันจะต้องจากไปเพราะว่าสิ่งที่แม่พูดเนี่ยมันเป็นอันตรายกับความรู้สึกของเราเหลือเกิน แต่อันนี้เราป้องกันตัวเราได้ เราเราให้มันเข้าหูซ้ายย้ายออกหูขวาอย่าให้มันเข้ามา ตกหมักหมมอยู่ในใจเราจนกระทั่งใจของเราเนี่ยแย่ไปหมดเลยนะคะแล้วใจของเราก็พิการทุพพลภาพหรือดีไม่ดีก็ป่วยจนกระทั่ง ไม่สามารถจะรักษาให้หายได้ และคราวนี้เราก็จะแย่เพราะว่า พอพอพอเราทำให้เราเครียดพอเราเอาไอ้สิ่งพวกนี้เข้ามาทำร้ายใจเรา หมอที่ไหนก็รักษาให้ไม่ได้ค่ะและเราก็เอาออกเองก็ไม่เป็นด้วยแต่ถ้าเรา เริ่มที่จะฝึกสติว่า เวลาที่ใครเขาพูดอะไร ฟังฟังแล้วก็พินิจพิเคราะห์ถ้าเผื่อไม่มีประโยชน์แล้วทิ้งมันไปทิ้งมันไปทิ้งมันไปอย่าเอาให้มันมาอัดอยู่ในใจของเราแล้วก็ซึมเข้าไปเหมือนยาพิษที่มันค่อยๆซึมเข้าไปแล้วก็ทำให้เราค่อยๆอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปทีละนิดทีละหน่อย ทีนี้ ถ้าเผื่อเราเออ ให้มันเส้นเลือดแตกไปเลยความดันสูง ก็อีกแหละ ถ้าเผื่อมันแตกแล้วมันตายไปเราไม่รู้นะคะเพราะว่าเราถึงจะเคยเกิดเคยตายมาแล้วแต่เราก็จำไม่ได้เราก็ไม่รู้แต่ถ้าเผื่อมันเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วมันไม่ตายแล้วมันทรมานเนี่ยคราวนี้เราจะร้องแรกแหกกระเชยยังไงมันก็ไม่หาย เพราะของที่มันเป็นไปแล้วเนี่ยมันมีแต่จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะทำให้หายเนี่ยเรายังไม่มีวิธีที่จะรักษาตัวเราให้หายได้และถ้าเผื่อเรายังไม่มีวิธีที่จะกันไม่ให้ไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเข้ามาทำร้ายใจเราได้เนี่ย เราก็อาจจะ เครียดมากขึ้น ไม่ใช่แต่เพียงปวดหัวหน้าเบี้ยวอย่างเดียวเราก็อาจจะเส้นโลหิตแตกเราก็อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเราก็อาจจะอะไรต่ออะไรมากไปกว่านี้อีกหลายเรื่องนะคะตรงนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่าไม่มีสรรพสิ่งอะไรในโลกนี้ที่จะทำให้เราทุกข์หรือเราเดือดร้อนได้นอกจากใจของเราเองที่ไปแปลมันบิดเบี้ยวจากธรรมะ แปลมันตามอารมณ์ของเราเพราะเราไม่ชอบไม่ชอบฟังของพวกนี้เราก็เลยรู้สึกว่าแม่เนี่ยทำให้เราเครียดแต่จริงๆถ้าเรา เวลาที่แม่พูดอย่างนี้นะคะหนูหนูตามลมหายใจหนูหรือหนูนึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธพุทโธเอาไว้แล้วก็ทำใจให้มันเย็นสบายเหมือนอย่างกับตอนนี้เนี่ยพระพุทธเจ้ามาประทับอยู่ในใจของหนูพุทโธพุทโธอยู่ ตกลงไอ้สิ่งที่แม่พูดเนี่ยมันก็ไม่ไม่มาซึมเข้าไปในใจหนูมันก็พัด เข้าหูซ้ายออกหูขวาไปเลยไม่เหลืออะไรที่เป็นพิษเป็นภัยต่อตัวเรา และเราก็แผ่เมตตาให้แม่ว่าขอเทพผู้มีฤทธิ์ช่วยดลจิตดลใจแม่ให้แม่รู้สึกเบื่อที่แม่จะพูดสิ่งเหล่านี้เพราะว่าสิ่งที่แม่พูดเนี่ยมันเป็น อกุศลวจีกรรมทั้งนั้นเลยแล้วแม่พูดไปแล้วมันก็เป็นผลเพราะว่าแม่เองแม่ก็ได้ยินใจแม่ก็ต้อง ไม่ไม่มีความสุขสบายนะคะและถ้าเผื่อแม่คุ้นอยู่กับความไม่ไม่เป็นสุขอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆอีกหน่อยใจแม่ก็จะมีแต่ไอ้ของสกปรกอยู่อย่างนี้ทั้งนั้นเลยและและและตอนที่แม่กำลังจะหมดลมหายใจแม่จะเอาอะไรเป็นที่พึ่งที่แม่จะไปนึกถึงมันแล้วก็จะทำให้ใจของเราเนี่ยมีความเบาสบายมีความเอ่อ สุขแล้วก็มีความสงบ ตกลงแม่ก็จะไปอย่างไม่ดีและโอกาสที่เราจะได้มนุษย์สมบัติกลับคืนมาก็คือศีลนะคะศีลเนี่ยเป็นมนุษยธรรมเป็นมนุษยสมบัติถ้าเราไม่มีศีลอยู่เนี่ยเรา เกิดมาใหม่เนี่ยอย่านึกนะคะว่าเราจะได้เป็นคน และยิ่งถ้าเผื่อแม่เนี่ย ไปนึกถึงคนแต่ในแง่ร้ายในแง่ไม่ดีขนาด นักจิตวิทยาก็ยังบอกให้หนูออกจากบ้านนี้ไปเลยเนี่ย แล้วแล้วคิดดูสิคะว่าแล้วแม่จะเอาอะไรเป็นเสบียงที่เราตายไปแล้วเนี่ยเราจะได้กลับคืนมาอย่างน้อยก็ได้มนุษย์สมบัติกลับคืนมา เพราะเพราะแม่ไม่มีศีลอยู่ในใจเลยเลยแล้วแม่ก็คิดแต่เรื่องที่มันไม่ดีที่มันเป็นพิษเป็นภัยกับตัวเองแม่ก็จะเอาแต่ยาพิษเนี่ยมาเคลือบตัวเองเอาไว้ แล้วแล้วใจที่มันขาดมนุษย์สมบัติเนี่ย เอ่อครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามันก็กลับบ้านเก่าสิบ้านเก่าคืออะไรอ่ะก็คือทุคติภูมิคือ อย่างชั่วร้ายก็ตกนรกไปถ้าไม่ชั่วร้ายถึงขั้นนั้นก็อาจจะไปเป็นเปรตไปเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้มีเจ้าของที่เลี้ยงดูมันอย่างดีทั้งนั้นเลยนะคะมันก็อาจจะเป็นหมาจรจัดที่โอ้ยบางทีหิวโซชะแล้วพอมีอาหารหน่อยนึงไอ้หมาจรจัดตัวอื่นๆมันก็มาแย่งเราก็ถูกกัดถูกแย่งบางทีก็ไม่ได้กินอีกก็ยังหิวต่อไป อย่างนี้ค่ะแล้วเราเรานึกถึงสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ใจของเราเนี่ยกลัวแล้วเราก็จะไม่พยายามที่จะทำให้เราไปเกิดในสภาพอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยก็ถือซะว่าแม่เนี่ยมีบุญคุณเพราะมาทำให้หนูเห็นว่าชีวิตนี้เนี่ยมันไม่มีความสุขเลยถ้าเราไม่รู้จักที่จะบริหารมันเราไม่รู้จักที่จะเอาสติ เอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาเป็นเอ่อ ที่จะเคลือบรักษา ใจของเรารักษากายวาจาของเราให้มันอยู่ในสิ่งที่สมควรในสิ่งที่เป็นธรรมมันจะได้ไม่เป็นหนี้เป็นสินที่จะทำให้เราทุกข์เดือดร้อนนะคะเพราะว่าทุกวันเนี่ยค่ะเราไม่ได้ทำมาหากินแต่เฉพาะเงินทองทางโลกเราหากินเงินทองทางธรรมที่เรียกว่าอริยทรัพย์เอาไว้เป็นเสบียงเมื่อเราตายไปแล้วเราจะได้มีเลี้ยงตัวเราไม่ให้อนาถาไม่ให้อดอยากยากจนหรือว่าเราเราลำบากจนกระทั่งถึงขนาดต้องไปปล้นไปค้าเจ้าทรัพย์เขาเพื่อจะได้ทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่ได้รอดปลอดภัย ตรงนี้ค่ะ เราเราอย่าไปทุกข์ด้วยการที่บอกว่าเรายากจนจนกระทั่งเราไม่สามารถที่จะไป หาซื้อบ้านใหม่ได้เพราะการที่หนูยังอยู่ดูแลแม่เนี่ยหนูก็ได้ทำ หน้าที่ของลูกที่ถูกต้องคือได้ดูแลพ่อแม่ยามแก่ให้เขาเนี่ยปลอดภัยแล้วแล้วก็จนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของเขานะคะแต่หนูก็ต้องมีภูมิคุ้มกันตัวเองที่จะไม่ไปซึมซับไอ้สิ่งไม่ดีไม่งามของแม่เนี่ยมาทำให้ตัวหนูเองเนี่ยเครียดจนกระทั่งดูสิตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มเป็นโรคปวดหัวหน้าเบี้ยวแล้วก็ ดีไม่ดีก็จะเป็นโรคซึมเศร้าและดีไม่ดีก็อาจจะ จิตเราก็วิปริตไปหมดด้วยเราก็คุ้มครองตัวเราเองไม่ได้ เราต้องไม่ทำร้ายตัวเองอย่างนั้นค่ะเราต้องแผ่เมตตาให้ตัวเองเยอะๆแล้วก็ หมุนวิกฤตให้เป็นโอกาสว่าเราโชคดีนะเพราะถ้าไม่มีแม่อย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่มีใครมาสอนธรรมะให้เรารู้ว่าชีวิตนี้คือก้อนทุกข์กองทุกข์เราจะต้องเตรียมเอาไว้ว่าทำอย่างไรเราถึงจะมีภูมิคุ้มกันที่จะไม่ทำให้ไอ้ก้อนทุกข์กองทุกข์นี้มาทำให้ชีวิตของเราล้มละลายและเราก็ไม่ได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกที่เราจะได้ปฏิบัติเพื่อให้ใจของเราเนี่ยขยับสูงขึ้นสูงขึ้นจนในที่สุดเราก็ไม่มาติดอยู่ใน สังสารวัฏอันนี้ที่เดินวน เหมือนไต่ขอบกระด้งไต่วงกลมอยู่เรื่อยๆไปเท่าไหร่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 ก็ไม่ถึงที่ค่ะเพราะวงกลมมันไม่มีจุดตั้งต้นไม่มีจุดจบแต่ถ้าเกิดหนูได้คิดวงกลมอันนี้เนี่ย หนูตัดมันซะแล้วก็เอาสติเนี่ยไปง้างมันเอาไว้ ไอ้ไอ้ไอ้อะไรก็ตามที่มันเป็นวงกลมเนี่ยมันก็จะคลี่ออกเป็นเส้นตรงเส้นตรงอันนี้ก็คือมรรคมีองค์แปดที่จะพาให้เราเนี่ยเข้าใจชีวิตของเรา เราก็จะมีทั้งสติมีทั้งความภาคเพียรมีทั้งปัญญาเห็นชอบที่เราจะทำชีวิตของเราเนี่ยให้เดินตามเส้นตรงอันนี้ไปจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางไม่กลับมาวนติดอยู่ในวงกลมอีกแล้วเพราะสติของเราที่เข้มแข็งแก่กล้าเนี่ยค่ะมันจะง้างไอ้วงกลมอันนี้เนี่ยไม่ให้งับมาให้เราติดขอบกระด้งอยู่อีกต่อไปเราก็จะเดินไปจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางด้วยมรรคมีองค์แปดของพระพุทธเจ้านะคะและหนูก็จะ ได้ทำหน้าที่ของลูกที่ดีได้ หาภูมิคุ้มกันให้แก่ชีวิตของตัวเองแล้วก็ทำชีวิตของเราเนี่ยให้ขยับรู้ธรรมะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ได้จมอยู่ในกิเลสทั้งหลายแล้วก็เกิดตายเกิดตายแล้วก็วนเวียนอยู่แค่เนี้ยไต่ขอบกระด้งอยู่แค่เนี้ยนะคะลองทำดูค่ะแล้วหนูจะพบว่าใจของเรา มันจะเบาขึ้นและมันก็จะสงบขึ้นและหนูก็จะหลับได้สนิทและหนูก็แผ่เมตตาให้แม่ขอให้เทพผู้มีฤทธิ์เนี่ยช่วยดลจิตดลใจแม่ให้ระลึกนึกถึงคุณธรรมความดีนึกถึงธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วก็ หยุดที่จะไปยุ่งเรื่องของคนอื่นที่จะไปพูดเรื่องของเขาให้แม่เองก็ มีบาปกรรม เพราะว่ามีวจีกรรมที่ไม่ดีไม่บริสุทธิ์ แล้วก็ทำให้อีกหน่อยเราก็จะคิดดีๆ เราก็คิดไม่ได้ เพราะใจเราเนี่ยมันจมไปอยู่กับไอ้ความไม่ดีเหล่านี้ค่ะ นะคะ และถ้าเกิดหนูทำอย่างนี้ แม่หนูก็อาจจะเลิกพูดเลิกที่จะระลึกอย่างนั้น เพราะว่า เวลาที่เราตั้งจิตอย่างแน่วแน่ และเรานึกถึงเทพผู้มีฤทธิ์จริงๆ ท่านก็อาจจะช่วย แผ่เมตตาให้แม่อยู่เรื่อยๆๆๆๆ แล้วก็ทำให้แม่เนี่ยเหนื่อยที่จะไปยุ่งเรื่องของคนอื่น แล้วก็พูดเรื่องของคนอื่นนะคะ ลองทำดูค่ะ